แล้วกรรมการก็ปักธงออกมาแล้วจ้า
ดูแล้วตัดใจไว้ทันตานะครับเรือการน้ำเงิน40 ฝีพายสายปีระหว่างเรือสาวสวยเมืองวารินจากท่าหอยครับเจอใครต้องเจอกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้วครับจากโพนฟาร์มออกมาได้เกียร์หนึ่งบึงมาได้เกียร์สองสองมาได้เกียร์สามสามมาได้เกียร์สี่สี่มาได้เกียร์ห้าแล้วไม่กลัวสักไม่กลัวสีไม่กลัวบารมีแชมป์เก่าเราไว้หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายครับ100 เมตรผ่านไปเห็นจะได้อย่างคู่ขี้สูสีไผ่บนไผ่เบียดไผ่เสียดไผ่สีต่างคนต่างต่างคนต่างไม่ยอมความสาวสวยเมืองวารินสาวสวยเมืองวารินว่ายังไงจะหนีได้หรือไม่ได้เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจากบ้านหัวกลางไม่ยอมไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ไผ่บนไผ่เบียดไผ่เสียดไผ่สีตีกันขึ้นมาแล้วจ้า
กันขึ้นมาแล้วจ้าจะหนีได้หรือไม่ได้สาวสวยเมืองวารินร่องน้ำแดงเจ้าแม่ตะเคียนแก้วร่องน้ำน้ำเงินตอนนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างตีต่างคนต่างตีขยับไปไป มาแล้วไปคนไปเบียดไปเบียดไปเบียดคุกกี้ซุกี้ถอยลำกองเกียร์กูหอยกูปลาลงไปก่อนตอนนี้อยู่กับทางด้านนะกูเกียร์ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้
เอาเลยดูไม่ออกบอกไม่ได้เจ้าไม่ออกไม่เจ้าแม่ตะเคียนแก้วจะเอาให้เอา
ขึ้นแล้วเว้ย สูสี สูสี
เขาทำไปเอาแล้วไอ้คุณตลกตลกลามกันเข้ามากูหวยกูตาหลบไปปลาหมออากาศก็หลบนี่นี่นี่เอาเลยเอาคนทางนี้นี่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 เอาเลยพ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่หน่อยสาวสวยคนนี้นั่งไม่ตีเอาไว้เราเอาไว้เอาไว้เอาไว้เราเอาไว้สาวสวยคนนี้สาวสวยคนนี้ตามมาเลยตามมาเลยเอาเลยตามมาเลยเจ้าต้องหาเหมือนกันต่างคนต่างพี่เอาเลยไว้ไปขวาไปขวาตามเอาเลยนี่ขนาดนี้มาดูนะใครเป็นใคร เข้าเส้นชัย โอ้โห
โอ้ยพ่อใหญ่น้อยพ่อใหญ่น้อยนั่งก็ติดแล้ว
หัวใจจะวาย
หัวใจสวาย
เอาละครับผลการแข่งขันนะครับกรรมการตัดสิน มีความเที่ยงธรรมนะครับ ไม่รอช้านะครับที่จะประกาศเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ระหว่างสาวสวยเมืองวาริน เรือจากบ้านท่าคอยในร่องน้ำแดงกับเจ้าแม่ตะเคียนแก้ว เรือจากบ้านโพนสลา ผลปรากฏว่าเรือที่ชนะนะครับคือเรือที่อยู่ในร่องน้ำแดงสาวสวยเมืองวารินขอบคุณทั้งสองทีม